ต้นนั้นงาม
ต้นยางนา
พ่อปลูกก่อน สองต้นนั้นก็งาม
ต้นยางนาของเราลงแล้วค่ะ ลงที่สวน มาเด้อแต้ม อย่าไปเลาะอันกกอันนี้ ยางนางามๆ เราไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ฝั่งนู้นสองต้น นี่ค่ะ ต้นยางนาอีกต้นหนึ่ง สามต้นแล้วเอามาลงนี้ ที่หลังบ้านปู่กับย่านะคะ ต้นยางนางามงาม งามมากเลย เราจะไปเก็บเห็ดค่ะ แล้วก็เลยมาที่สวนย่านะคะ อันนี้เป็นต้นดอกกระเจียวค่ะทุกคน ดอกกระเจียวสามารถเอามาปลูกได้นะคะ นี่ดอกกระเจียว เขาเอามาปลูกกันนะคะ เป็นแถว ย่าปลูกไว้เป็นแถว ถ้ามันเกิดมาใหม่ๆ แล้วก็เก็บไปลวกนะคะ สวยงามค่ะ เราได้อันนี้มาเราจะไปหาเห็ดนะคะ ไปดูซิว่าจะเห็นไหม เดินไปนู่นเลยค่ะ บรรยากาศที่สวนนะคะ เมื่อกี้ฝนตกนะคะ ฝนตกไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยจะมาหาเห็ดค่ะ เรามาเห็นอะไรคะทุกคน ดอกอะไร ดอกหมากน้ำเต้านะคะ ก็มีแมลงมาผสมเกสรให้ สวยจังเลยอะ่ะ น้องสวยมากเลยอะ่ะ เนี่ยผีเสื้อ หมากน้ำเต้าของปู่กับย่านะคะ สวยงามค่ะ ไปต่อค่ะ ไม่ถึงสักที มัวชมนู่นชมนี่ <laughs> มาถึงจุดที่จะหาเห็ดแล้วค่ะทุกคน ต้องลงไปตรงนี้ก่อน ว้าว แม่เหมียวเห็นแล้วนะคะ เห็นแล้ว เห็นแล้วค่ะทุกคน นี่ไง งามๆเลยนะคะ ดอกงามๆเลย เก็บเห็ด เก็บเห็ดค่ะ อันนี้เราไม่เอานะ เราแค่ดอกเห็ดนะคะ ข้างในมีอีกหนึ่ง นี่ค่ะ เห็ดเผิง เห็ดเผิงนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะตัดขาออกนะคะ สวยงามมากเลยอะ่ะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน เห็ด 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 ตัดเอาขาดีกว่า ให้เชื้อของเขาก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตัดอย่างนี้เนาะ นี่ ให้เชื้อเขาอยู่อย่างนี้ เขาก็จะเกิดดอกใหม่ขึ้นมานะคะ นี่ อันนี้ข้างในเล็กๆนี่ ยังไม่โต ปล่อยให้โตก่อน สองดอกแล้วค่ะ สองดอกแล้ว แล้วก็จะเอาใส่ในตะกร้าน้อยของเรานะคะ โอ้ย นี่ไง หนึ่งดอก สองดอก นี่ค่ะ เราจะเอาแค่พอแกงนะคะ ประมาณสองสามดอก ตรงนู้นเห็นอีกดอกหนึ่ง ข้างในนู่นค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน ตรงนี้มันเอายากหน่อย ว้าว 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 ว้าย ทุกคน ทุกคนมาดูสิ ดูสิ มาดูสิ อุ้ย ดอกน้อยๆเนี่ย ดอกน้อยๆเต็มเลยค่ะ ข้างในก็มีนะ นู่น ข้างในสองดอกนี่เห็นไหมทุกคน นู่น สองดอกนะคะ ข้างใน พอแกงพอดีเลย ว้าย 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 นี่ก็ใช่นะคะ โอ้ นู่นไง นู่นไง เยอะเลยอะ เยอะเลยค่ะทุกคน ว้าย ขอตัวไปเก็บเห็ดก่อนนะคะ เก็บเห็ดก่อน หน่อไม้ก็มี หน่อไม้ก็มีค่ะ มุมเก่ามุมเดิม แล้วเขาก็จะออกมาเรื่อยๆนะ รุ่นนี้เราก็จะเก็บไว้นะคะ อันนี้ถมไว้ รุ่นนี้เราจะเก็บไว้ รอบหน้าเราจะมาเอานะคะ เราจะเอารุ่นที่ดอกใหญ่ๆค่ะ ดอกใหญ่ๆนะคะ โอเค ขอตัวไปเก็บก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ เก็บเห็ดผึ้งค่ะ